สวัสดีครับวัยรุ่นอเมริกา ก็วันนี้เรามีวิหารว่างสองตัว แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมแอบมาเล่นนิดนึงก่อนว่า ผมจะแอบมาเล่นก่อนไงมันจะทำไมนะครับ ก็ปืนใหญ่อัพเสร็จอีกสองกระบอกนะครับ ตอนนี้ปืนใหญ่ก็อัพเสร็จแล้วสี่กระบอกสามกระบอกกำลังอัพอยู่ และวันนี้เราจะไปทางด้านของ Archer Tower กันนะครับ ไปไปปล้นกันเลย ต้องปล้นให้ได้อีกสักสามล้านนะครับ ถึงจะเพียงพอต่อการใช้งาน ตอนนี้เราทำการอัพ Archer Queen อยู่ทำให้เราไม่มี Archer Queen ใช้ก็เรื่องของ Archer Queen มันไปนะครับ เราไม่สนใจเลยผมไม่น่าตีจากด้านบนเลยนะครับ คือตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเราต้องตียังไง เราต้องตีด้านที่ไม่มีไอ Valkyrie นะครับ เพราะ Valkyrie แม่งเกิดไม่หยุดเกิดอยู่นั่นนะแม่งเกิดจังเลยน่ารำคาญชิบหายก็ตีตีไปนะครับ ปล่อยไปเดี๋ยวแม่งก็ชนะของแม่งเองนะครับ หรือเปล่าวะ บ้านนี้ก็โหดอยู่นะครับมันเล่นไป ได้ยินเสียงพัดลมไหมเนี่ย ได้ยินแน่เลย หรือเปล่า ไม่รู้ไม่สน no สน no care ตอนนี้เราก็ตีโอบล้อมมานะครับ เหลือไอ้ดุกดุยไม้เท้านี่นะครับ ไอ้ดุกดุยไม้เท้านี่ก็น่ารำคาญนะ มันอึดเหมือนกัน แต่มันจะสักเท่าไหร่กันเชียวใช่ไหมล่ะ โอ้ my god ต้องวิ่งขึ้นไปด้านบนอีกรอบนะครับ ไม่ดีเท่าไหร่ มีงูฉกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเดียวจริงๆ ฉกมันเลยจะหมดในที่นี้ Archer Queen ไม่ใช่ Archer Queen Valkyrie วิ่งเคลียร์ลงด้านล่าง ก็จะเหลือด้านบนนะ โอ้ งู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  งูเข้ามาฉกว้ายงูฉก งูฉกสิบหนึ่งครับ เรียบร้อยไม่ไหว ดูว่ามันจะตื่นก่อนไหม อ่า ตื่นไม่ทันนะครับ ได้มา ยี่สิบสาม ถ้วย โอ้ เราใกล้จะขึ้น Master หนึ่งแล้วนะครับ เราน่าจะขึ้น Master หนึ่งได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอ้โห ดีใจจริงๆ เอ่อ เคนอยู่นี่นะครับ ก็ช่วยเหลือเคนออกมา ด้านบนมีตรงนั้น ตรงนี้ ตรงนั้น โอ้ นี่บ้านสิบหกเลยนะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไปอันตรายเหลือเกิน แต่อย่ากลัวครับผม เชื่อมั่นและศรัทธา เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ถ้ามันทำไม่ได้ก็ทำใหม่ซะนะ อย่าลืมที่จะฟรีทาวฮอลปาระบงระเบิดไปให้มันเรียบร้อยนะครับ ปาไม่โดน Town Hall โอ้หมากอด โอ้โห ปาฟีดไม่โดน Town Hall ยังไงไหวไหมนะครับ ไหวครับผมพังลงไป เออคิงเราเลือกที่จะเดินออกไปด้านนอกแบบงงๆนะครับ เอิ่มฉลาดเหลือเกิน แล้วมันไม่เรียกงูหรือมันต้องโดนตีก่อนงูถึงจะออกมาหรืออะไรเนี่ย Make me crazy crazy เออต้องโดนตีจริงๆด้วยนี่งูมาแล้วงูมาแล้วชกดิเจองูผมชกหมด ตีงูก่อนนะครับผมอันตราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันจะพังไหมเนี่ยน่าจะพังแหละ เออรีบรีบวิ่งไปเดี๋ยวมันตื่นมาอีกนี่ไงตื่นมาอีกแล้ว <laughs> ไม่ไม่ยอมตายหาตายโหงสักทีมันจะตื่นมาทำไม เออสั่งสอนแม่งดิตื่นมาทำไม และคิงจะตีกำแพงทำเพื่ออะไรวะโอ้ เอา ไอ้ตัวเด็กนางน้อยอะไอ้ตัวที่ตีตรงนี้ตายแล้วเหรอโดนอะไรตายวะน่าจะกับดัก และคิงก็จะยืนหยัดอย่างลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับ ได้มาอีกนิดเดียวเองอะทำไมไม่เจอบ้านรวยๆแล้วเนี่ยบ้านรวยๆหายหมดแล้วหรอ มาตัวนี้มันจะได้ยินเสียงพัดลมไหม ไหนเคนอยู่ไหนเคนอยู่ไหนวะนะเคนอยู่นี่นะครับปล่อยไปตรงนั้น แล้วก็ปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนั้นปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนั้นแล้วก็ยิง skill ตรงนี้นะครับโอ้ยมือผมไปโดนโอ้ my god ปายาฟงยาฟีดให้เรียบร้อยนะครับ ระเบิดไปฟีดโฟร์ฟาด ฟาดนี่แปลว่าตด ฟีดฟีดฟีด แล้วก็ค่อยๆบุกเข้าไปครับ บุกเข้าไป ช้าๆแต่แม่นยำปลายาฟีดอ้าวฟีดหมด โอ้ยตรงนี้ยาบ้าด้วยนะครับ ยังไง ทะลุยาบ้าไปเลยเออเออ ยังไงครับวาเดนล่วงไปแล้วโอ้ย เอา เหมือนหลังนี้เราจะตีไม่สำเร็จหรือเปล่าครับผมจะเป็นหลังแรกหรือเปล่าสำหรับการใช้ทหารอีเวนต์ตีไม่สำเร็จเรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับเหมือนจะตีไม่สำเร็จว่ะ ยังไงครับโอ้โหดูปริมาณงูตรงนี้ซะก่อน ฉกมัน ยังไงครับจะสำเร็จไหมเวอร์คิวรี่เหลืออีกโอ้เหลืออีกสองตัวที่เหลือล่วงมาแล้วเหรอ เอ้ยนี่ตื่นมาแล้ว เออช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยอย่าหลับอย่าอู้ ก็ยังคงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่น่าจะนานอยู่อะก็จะเดินรอบๆอีกโอ้ย เออหมุน หมุน มันดูไม่แรงเลยนะครับ ไม่ส่งพลัง แล้วมันก็ตื่นขึ้นมาอีก เออ แม่งไม่เข็ด ไม่เข็ด นี่ไง ไม่เข็ด ล่วงลงไปอีก ล่วงลงไปแล้วไง ล่วงลงไปแล้วก็หายไปเลยนะครับ แม่งเข็ดละ เออ ผมมีในนี้อยู่เจ็ดแสน อีกสองสามไม้นะครับ ถ้าเราโชคดีเจอบ้านที่ได้เยอะๆ ซึ่งไม่เจอ บ้านนี้ก็ได้น้อยอ่ะ ไอ้พวกนี้มันไม่เก็บหอมออมริบกันแล้วหรอ โดบะโดบะดี โดบะโดบะดี ดีบะดี ดีบะดี เขาเอาไอ้ defense วางรวมกันเยอะมากเลยนะ ไปแล้วไงมันไม่สำคัญ เอ้ย คิงเราจะล่วงครั้งแรกหรือเปล่าครับ ประวัติศาสตร์ของเขา โอ้ เรียบร้อย คิงผู้กล้าของเราตาย โอ้โห มหัศจรรย์เหลือเกิน นานมากแค่ไหนแล้วที่คิงผมไม่ล่วงนะครับ รอบนี้ล่วงไปแล้ว เวลาบิลเดอร์ฮัทแม่งฮิวอยู่ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เหลี่ยมจัด โกงนะเนี่ย โกงนะเนี่ย โดบะโดบะเด โดบะโดบะเด เอ้ย ทุบไม่หยุดเลย ทุบไม่หยุดเลย เล่นมันดี เล่นมันดี เออ เอาให้หมดนะครับผม แล้วก็จะเหลืออีกนิดเดียว โอ้ย มันจบที่ไม้นี้ได้ไหม มันตีได้แค่แสนเองเนี่ย โอ้ย มันได้น้อยเกินน้อง มันก็น้อยเกินไป พี่รับไม่ได้อะน้อง โดบะโดบะดี โดบะโดบะดี แบบช้าจนง่วงเหลาหาวนอนเลยครับ เออ จบ แต่ดูดิ มันได้แค่แสนเดียว โอ้ ทั้งวันนะครับ เล่นอย่างนี้ เล่นตีทั้งวัน โอ้ ห้าหมื่น เอาผมขอหมุนหน่อยแล้วกันนะ ไม่งั้นวันนี้คงไม่รวยนะ สามแสน เออ สามแสนก็ยังดี เอ่อ เคนอยู่ด้านไหนเนี่ย เคนอยู่ด้านนู้นนะครับ งั้นก็ปล่อยคิงด้านบนไป แล้วก็ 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 ก็ ก็ ฟีด แล้วก็ฟีด แล้วก็ฟีด เอาฟีดไม่ทัน ฟรี ดูดิคิงอึดมากอะ โดนแบบป้อมอาวุธตีเยอะขนาดนี้ คือขอแค่คิงผมได้ต่อยอะเลือดแม่งรีรัวๆเลยนะครับ ดูดิ คิงจะตายตอนคิงเดินนี่แหละไม่ได้ตีอะมันเลือดไม่ดึงนะครับ ดูว่าดูว่าเด ดูว่าดูว่าเด คือทำนองเพลงแม่งทำให้ผมนึกถึงอีกเพลงหนึ่งนะครับ เพลง Unblue ไม่รู้ไม่เคยฟังหรือเปล่า Blue ดาบาดีดาบาดูดาบาดีดาบาดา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  คือแบบทำนองมันคล้ายกันมาก อะไร make me crazy เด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 ดาดีดาดาดีดาบาดาดาบาดีดาบาดู เพื่อนลองไปฟังดูนะครับ เพลง I'm Blue I'm Blue แปลว่าฉันสีฟ้า แล้วมันก็ขึ้นมาเลยนะครับ เพลงที่เป็นแบบนัก นักร้องนักอวกาศอะไรสักอย่างเนี่ย มา อัพอ่ะ Archer Tower ใช้สี่ล้าน Oh my god why you do this to me ไปครับ ไปกันต่อ หรือไม่เราอาจจะต้องต่อ เดี๋ยวเราเบิกได้ไหม Raid Medal แลกมาเลย โอ้โห มีให้แลกพอดีด้วยนะครับ สวยจัดๆขี้เกียจปล้นแล้วไม่ใช่หรอก อัพไปเลย สวยครับผม เออ ทำดี ขอบใจ เอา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 